สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถยนต์กระบะ MITSUBISHI TRITON ปี 2011 นะครับ เป็นเครื่อง 2005 Common Rail นะฮะเกียร์ธรรมดา เป็นตัวแคปนะครับ สีดำ สีสวยเงารอบคันเลยนะ รถคันนี้เดิมๆนะ รถได้เดิม สีสวยเงารอบคัน รถเดิมๆครับ รถกระบะสวยๆครับ ท้ายเดิมไม่เคยชน ครับ ตะเข็บเดิม ครับ ใต้ท้องแห้งๆครับ ครับใต้ท้องเดิมๆแห้งๆครับ สีสวยเงารอบคัน เป็นรถมือเดียวปี 2011 เกียร์ธรรมดาตอนครึ่งเครื่อง common rail 2,500 ซีซีครับผม ให้ดูภายในครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับ เบาะสวยสะอาดตึงๆอยู่เลยครับผม ครับ กระจกไฟฟ้า ครับ ก็เครื่องเล่นเดิมโรงงานติดรถมาเลยครับ เครื่องเสียงโซนี่ คอนโซลเดิมไม่เคย ปรับแต่งไม่แตกไม่ร้าวครับผมภายในสวยสะอาดครับผม เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้เลขไมล์230,000 กิโลนะครับ เลขไมล์ไมล์แท้นะครับผม รถมือเดียวเอกสารคู่มือประจำรถอยู่ครบ แคบ กว้างขวางสะอาดเดิมๆไม่เจาะไม่รื้อเลยครับผม ครับ เบาะทูโทนโรงงานครับผม สะอาดแน่นๆตึงๆไม่ยับไม่ย้วยไม่ขาดนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับผม สตาร์ทติดไม่มีไฟเครื่องโชว์นะไม่มีไฟรูปเครื่องไม่มีสัญญาณเตือนอะไรโชว์ครับผม ไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับห้องเครื่องครับผม ห้องเครื่องสวยสะอาดเสียงเครื่อง แน่นๆนะครับ สายพานไทมิ่งเพิ่งเปลี่ยนมานะวันนี้ ใช้งานได้ยาวเลยครับ นะครับไม่ไอไม่พ่นนะครับไม่ควันไม่ไอไม่พ่นสายพานไทมิ่งเพิ่งเปลี่ยน เสียงเครื่องเพราะๆครับ พานเดิม โอเคครับผม ครับคันนี้ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ขายที่ราคา 155,000 บาท รถ MITSUBISHI TRITON ปี 2011 เครื่อง 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาครับ รถมือเดียว ครับ เอกสารครบพร้อมโอน ดูรถที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โทร 0982614956 ครับผม ขอบคุณมากครับ